ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดฉากรบแน่ค่ะกัมพูชาแถลงด่วนไม่ร่วมประชุม เจ บี ซี กับไทยแล้วยกสี่พื้นที่เข้าศาลโลกจับตาชายแดนวุ่นปะทะเดือดค่ะ เปิดฉากรบแน่ค่ะกัมพูชาออกแถลงการด่วนไม่ร่วมประชุม เจ บี ซี กับไทยแล้วยกสี่พื้นที่ค่ะช่องบกปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควายเข้าศาลโลกจับตาชายแดนวุ่นสอบปะทะเดือดค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ Facebook ของคุณวาสนานานุ่วมนักข่าวสายฐานชื่อดังได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่กัมพูชาออกแถลงการยันสี่พื้นที่เข้าสู่ศาลโลกค่ะช่องบกตาเมืองทมตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควายค่ะชี้กลไก เจ บี ซี ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ฮุนมาเน็ตยันไม่คุยสองฝ่ายกับไทยแล้วค่ะขอพึ่งศาลโลกชี้ขาดพิพาทชายแดนกัมพูชายืนยันไม่ร่วมประชุม เจ บี ซี กับไทย สิบสี่ มิถุนายนนี้ค่ะโดยสถานการณ์ตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาค่ะยังไม่คลี่คลายเมื่อล่าสุดค่ะพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะได้ออกแถลงการย้ำจุดยืนชัดเจนว่ารัฐบาลของเขาจะไม่เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี ที่กำหนดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ณกรุงพนมเปญค่ะพร้อมประกาศขอใช้ช่องทางทางกฎหมายระหว่างประเทศค่ะโดยการยื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกแทนการเข้าเจรจาทวิภาคีกับไทยค่ะซึ่งฮุนมาเน็ตค่ะระบุว่าท่าทีนี้สอดคล้องกับแนวทางของสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาค่ะซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรีคนก่อนและยังคงมีอิทธิพลทางการเมืองสูงโดยระบุชัดว่ากัมพูชาจะไม่ประนีประนอมในพื้นที่พิพาทสำคัญสำคัญอาทิช่องบกในเขตชายแดนอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีไปจนถึงกลุ่มปราสาทโบราณสำคัญค่ะได้แก่ปราสาทตาเมืองทมค่ะปราสาทตาเมืองโต๊ดและปราสาทตาควายซึ่งทอดยาวตามแนวชายแดนกว่า สองร้อย กิโลเมตรค่ะในทางกลับกันค่ะฝั่งรัฐบาลไทยโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะได้ยืนยันว่าไทยยังยึดหลักเจรจาอย่างสันติและจะไม่ขยายกรอบการหารือไปยังพื้นที่อื่นโดยไม่จำเป็นเราไม่ได้เสียอธิปไตยไปแต่เราเนี่ยยังเชื่อในพลังของการเจรจาเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายไทยจะไม่ไล่ตามไปทุกประเด็นที่กัมพูชาขยายออกมาเราขอพูดเฉพาะจุดที่เกิดเหตุจริงๆเท่านั้นค่ะซึ่งสำหรับข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชานั้นค่ะถือเป็นปัญหาเรื้อรังมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีโบราณสถานเช่นกรณีปราสาทเขาพระวิหารซึ่งเคยเป็นกรณีฟ้องร้องต่อศาลโลกในอดีตและยังคงทิ้งบาดแผลทางประวัติศาสตร์และอธิปไตยไว้ทั้งสองฝ่ายค่ะซึ่งการที่กัมพูชาตัดสินใจไม่ร่วม เจ บี ซี ครั้งนี้ค่ะอาจเป็นสัญญาณของความตึงเครียดที่มีแนวโน้มสูงขึ้นและอาจส่งผลกระทบทั้งด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจบริเวณชายแดนในอนาคตค่ะขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะวันที่ สาม มิถุนายน สองพัน พันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมีรายงานข่าวจากกองทัพที่ออกมาส่งสัญญาณถึงสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนประธานวุฒิสภาค่ะและก็ประธานรัฐสภากัมพูชาและพลเอกฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาว่าการปะทะกันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาจุดปะทะเป็นพื้นที่ของราชอาณาจักรไทยค่ะและพยายามดึงเรื่องให้การคุย เจ เอ็ม ซี ไม่จบให้นับไปอีกเจ็ดวันจะได้เห็นศักยภาพของกองทัพไทยโดยเฉพาะแถลงการของกัมพูชาในข้อที่สี่ที่ไม่ยอมถอยทหารค่ะอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว The Critics จึงได้ตรวจสอบถึงแถลงการของกัมพูชาโดยเฉพาะในข้อที่สี่ก็พบข้อมูลว่าเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะจากกรณีเกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อเวลาตีห้าสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมต่อมาค่ะพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ค่ะผู้บัญชาการทหารบกของไทยและพลเอกเหมาโสพันธ์ค่ะผบ.ทบ.ของกัมพูชาได้หารือร่วมกันพร้อมมีข้อสรุปตกลงนะให้แต่ละฝ่ายเนี่ยถอยออกพื้นที่ทับซ้อนฝ่ายละสองร้อยเมตรค่ะพร้อมรอคณะกรรมการปักปันเขตแดนดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องแผนที่พื้นที่ทับซ้อนค่ะจากนั้นผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าราชอาณาจักรกัมพูชาค่ะได้เผยแพร่คำสั่งทั่วไปเป็นแถลงการทั้งหมดสี่ข้อค่ะโดยเฉพาะข้อที่สี่ซึ่งระบุว่าฝ่ายกัมพูชาจะไม่ถอยและยืนหยัดโดยปราศจากอาวุธในจุดที่เกิดความขัดแย้งเนื่องจากจุดนั้นคือจุดที่ฝ่ายกัมพูชาได้ยืนหยัดมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการวัดและกำหนดเขตแดนทางบกระหว่างกัมพูชาและไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ผบ.ทอ.เผยรับประสานแม่ทัพภาคสองไว้แล้วค่ะขอเวลาเพียงห้านาทีฝูงบินอุบลพร้อมถล่มเขมรพังยับค่ะ กองทัพอากาศพร้อมมากค่ะแถลงลั่นสามารถปกป้องน่านฟ้าไทยได้ภายในห้านาทีซึ่งในขณะนี้ได้พูดคุยและนัดแนะกับแม่ทัพภาคสองรวมถึงทหารบกไว้แล้วค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่กองทัพอากาศพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลค่ะผู้บัญชาการทหารอากาศได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการแถลงข่าวโครงการจัดซื้อเครื่องบินกริพเพน อี เอฟ ค่ะจะผ่านการพิจารณาของครม.หรือไม่ว่าก่อนที่เราจะแถลงได้แจ้งนายภูมิธรรมรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมการรับทราบทุกขั้นตอนและได้รับอนุญาตให้แถลงข่าวครั้งนี้ซึ่งการแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะจะสร้างความมั่นใจได้ในระดับสูงสุดนะจากกระบวนการต่างๆที่ได้นำเสนอเช่นการคัดเลือกที่ทำอย่างโปร่งใสยุติธรรมเกิดประโยชน์ทั้งด้านความมั่นคงและภาพรวมของประเทศค่ะดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลค่ะเมื่อถามว่าโครงการดังกล่าวจะผ่านครม.หรือไม่ค่ะผบ.ทอ.ได้กล่าวว่ามั่นใจซึ่งนายภูมิธรรมได้รับทราบและให้ความมั่นใจแล้วค่ะเมื่อถามว่าโครงการดังกล่าวผูกพันงบประมาณ สิบ ปีเครื่องบินที่จะได้รับจะทันสมัยรองรับภัยคุกคามในอนาคตหรือไม่ผบ.ทอ.กล่าวว่าเทคโนโลยีที่เราวางแผนและเลือกมาน่าจะอยู่ได้ถึง สามสิบ ปีสงครามทางอากาศจะเป็นรูปแบบการใช้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นและอยู่ในหลักเกณฑ์การคัดเลือกของเราทั้งสิ้นเราคัดเลือกแบบมาจากเครื่องบินที่มีสมรรถนะที่ดีที่สุดและดีกว่าที่เรามีอยู่ค่ะเมื่อถามถึงภารกิจป้องกันน่านฟ้าตามแนวชายแดนผบ.ทอ.กล่าวว่าในการเตรียมการป้องกันประเทศเราตอบโจทย์อย่างสูงที่สุดนะคะเราไม่ได้มองว่าเราจะไปรุกรานใครแต่สิ่งที่เราต้องทำเราต้องปกป้องประเทศของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดจึงจะถือว่าตอบโจทย์ที่สุดค่ะเมื่อถามถึงกรณีการป้องกันน่านฟ้าชายแดนด้านตะวันออกค่ะผบ.ทอ.ได้กล่าวว่ากองทัพอากาศมีความพร้อมตลอดเวลาอย่างกรณีที่ผ่านมาเมื่อมีเครื่องบินลุกล้ำเข้ามาน่านฟ้าอธิปไตยของเรากองทัพอากาศสามารถขึ้นบินสกัดภายใน ห้า นาทีซึ่งเป็นเครื่องยืนยันความพร้อมทางอากาศของเราโดยเฉพาะเครื่องบินเกพเพนฝูงใหม่ที่จะเข้าประจำการค่ะจะสามารถตอบโจทย์ในด้านความทันสมัยและเทคโนโลยีในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือสงครามสมัยใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะเมื่อถามย้ำถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาผบ.ทอ.ยืนยันว่าเรามีความพร้อมเราได้พูดคุยหารือกับกองทัพภาคที่สองกองทัพบกอยู่ตลอดเวลาค่ะซึ่งอยู่ในสถานการณ์อยู่ในภาวะปกติแต่เรามีความพร้อมซึ่งความร่วมมือกับกองทัพบกมีอยู่ตลอดเวลานะคะและมีการฝึกร่วมกันทุกปีและเราก็รู้ว่าใครทำหน้าที่อะไรนะหากสถานการณ์พัฒนาขึ้นไปก็รู้ว่าต้องทำอย่างไรจึงขอให้เชื่อมั่นขีดความสามารถของกองทัพในการปกป้องอธิปไตยค่ะส่วนที่กองทัพอากาศมีกองบิน ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานีค่ะมีการเตรียมการอย่างไรหรือไม่ผบ.ทอ.ได้กล่าวว่ามีการเตรียมการแต่ไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรค่ะขอให้เชื่อมั่นการเตรียมการของกองทัพเราไม่ได้อยู่เฉยๆและไม่ได้ดำเนินการที่จะทำให้ทุกอย่างบานปลายออกไปทุกอย่างเป็นไปตามสถานการณ์ตามแนวทางค่ะสำหรับกริพเพนที่ประจำการในทอขณะนี้ค่ะเราจัดหาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนี้ยังคงมีความทันสมัยแต่ด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะเราจึงต้องจำเป็นจัดหาเครื่องบินที่มีขีดความสามารถสูงสุดกว่ากริพเพน ซี ดี นะที่ประจำการอยู่ขอยืนยันอีก สิบ ปีข้างหน้ายังใช้งานได้แน่นอนค่ะนอกจากนั้นเนี่ยการพัฒนาหรือปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้นก็สามารถทำได้ในเครื่องบินรุ่นใหม่ค่ะทั้งนี้ค่ะกองทัพอากาศค่ะก็มีฐานบินอุบลราชธานีเป็นฐานบินปฏิบัติการหน้านะฮะและที่ตั้งทางทหารของฝูงบิน ส องหนึ่งหนึ่ง กองบิน ยี่สิบเอ็ด กองทัพอากาศไทยค่ะ ซึ่งประจำการเครื่องบินขับไล่แบบที่ สิบแปด คนอทอป เอฟ ห้า ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากช่องบกหรือจุดปะทะล่าสุดแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ซึ่งสำหรับเครื่องบินรบถือว่าใช้เวลาแค่นิดเดียวก็ถึงแล้วนะ สำหรับกองบิน ยี่สิบเอ็ด ค่ะ มีภารกิจในการเตรียมความพร้อมทั้งด้านของกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมรบและการดำเนินการปฏิบัติการใช้กำลังทางอากาศในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง รวมถึงสนับสนุนนโยบายการปฏิบัติงานของรัฐบาลในการดำเนินงานต่างๆ ทั้งด้านยุทธการและด้านพลเรือนค่ะ สนับสนุนโครงการพระราชดำริรวมถึงการบรรเทาสาธารณภัยต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบของกองบินค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ